สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอาจบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
อืม
เมื่อวานเป็นไงคะคุณอาจ
วันนี้ เราพูดถึง เรื่องฟุตบอล
แบบว่าดิฉันยังภาพที่ลูกชายของซัดดัมฮุสเซนลงโทษ นักเตะยังหลอกหลอนอยู่ในหัวเลย
อืม
คุณอ่านอะไรให้ไปเตะฟุตบอลคอนกรีตน่ะ
แต่ผมชอบของอาร์เจนตินากับแอลจีเรียมากเลยนะครับ
โอ้แต่ของแอลจีเรียเท่มากทีมฟุตบอลพลัดถิ่นนะ
อืม อืม
แล้วสุดท้ายเขาก็
อืม ใช่
นำประเทศชาติไปสู่การได้รับเอกราชจริงๆเลย
อืม อืม
คุณอาจทีนี้ก็เลย
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องฟุตบอลต่อนะฮะแต่แม้ว่าเราจะแต่งตัวเป็นเทพนิยายไปหน่อย
ค่ะ แต่เราก็ยังจะ
<laughs> จะพูดถึงเรื่องฟุตบอล
คุยกันเรื่องแมนๆคือเรื่องฟุตบอล
แมนๆอยู่นะครับ
นะคะ
อืม
เราให้เห็นภาพของทั้งโลกไปแล้ว
ครับ อืม
คุณอาจแต่เมื่อวานแขกติดนิดนึงอ่ะคุณอาจแขกคือของแอลจีเรียก็สนุกของอาร์เจนตินาก็สนุกของอิตาลีก็สนุกก็เลยขอแถมเรื่องอิตาลีนิดนึงนะคะ
ครับว่า อืม อืม ครับอืม
ของอิตาลีเนี่ยฟุตบอลเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองกับธุรกิจแบบนี้ก็คือซิลวิโอ เบลูสโกนีซึ่งเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ
อืม
ได้เริ่มธุรกิจเคเบิลทีวีนะคะทำถ่ายทอดหนังการ์ตูนฟุตบอล พร้อมกับสร้างภาพ ให้ตัวเองในฐานะที่เป็น ผู้นำ ความบันเทิงมาสู่มวลชนนะคะ
ครับอืม อืม
ปี 1986 ซื้อสโมสร AC มิลาน
อืม
การเป็นเจ้าของ
ของ สโมสรฟุตบอล
สโมสร AC มิลานของเขานำไปสู่อะไรปี
อืม อืม
1993 ตั้งพรรคการเมืองของตัวเอง
โอ้
อาศัยสโมสรต่างๆที่เชียร์ AC มิลานและสื่อของตัวเองในการหาเสียง
อืม
คุณอาจ
ทำฐานเสียงจากแฟนฟุตบอล
สำคัญมากเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกรณีของประเทศไทยด้วยว่าอาจจะมี
อืม ครับ
คือวิธีการนี้เป็นวิธีการที่น่าสนใจมากนะคะ
อืม ครับ
แล้วสุดท้ายนะคะ ซิลวิโอ เบลูสโกนีก็ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของอิตาลีในวันที่
อืม อืม
18 พฤษภาคมปี 1994 จากฐานเสียงที่
ครับ
เป็นเจ้าของสื่อของมวลชน
อืม
แล้วก็ฐานเสียงของแฟนคลับของสโมสร AC มิลาน
อืม ครับ
ก็เลยต้องมาแถมกันนิดนึง
อืม อืม
เมื่อฟุตบอลมันสำคัญต่อการเมืองสักขนาดนี้
ใช่
มาดูของเมืองไทยกันไหมคุณอาจ
ได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะขอนะฮะเวลาน้อยมากน่าจะสัก2นาทีในการสรุปนะฮะประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดนะฮะไปอ่านได้จากของคุณณัฐสุพงศ์สุขโสตนะฮะวิทยานิพนธ์นะฮะเขาแบ่งนะฮะว่าประวัติศาสตร์วัฒนธรรมฟุตบอลในสังคมไทย3ยุคนะครับว่า1ยุคแห่งราชสำนักตั้งแต่รัชกาลที่4ถึงปลายรัชกาลที่5
ค่ะ ค่ะ
2ยุคราชสำนักสู่สามัญชนปลายรัชกาลที่5ถึงรัชกาลที่8และ3ยุคอุตสาหกรรมแห่งการสร้างผู้เล่นและผู้ชมคือรัชกาลที่9จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยฮะก็คือถ้าเอาบรีฟ ง่ายๆเลยว่าในสมัยรัชกาลที่ 4 ฟุตบอลที่เข้ามาในประเทศไทยโดยชาวตะวันตกที่อยู่ในเมืองไทยนะฮะแล้วพอสมัยร.5 ก็มีการส่งนะฮะนักเรียนนะฮะไปเรียนต่างประเทศแล้วก็เอาฟุตบอลเข้ามาแล้วเขาเชื่อว่าผู้ที่เอาฟุตบอลเข้ามาคือเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีแล้วมาสมัยรัชกาลที่
ค่ะ
6 ที่จาก ราชสำนักสู่สามัญชนเนี่ยก็คือว่ามีการใช้ฟุตบอลนะฮะที่รัชกาลที่ 6 ก็อย่างที่ทราบกันดีเป็นนักเรียนเก่าอังกฤษนะฮะมาในจัดตั้งนะฮะมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นะฮะแล้วก็มีการ สร้างทีมฟุตบอลแล้วก็ มีฟุตบอลเนี่ยฮะไปตามโรงเรียนต่างๆโดยกระทรวงธรรมการเนี่ยนำฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬา
และอย่าลืมว่าเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีเป็นเสนาบดีกระทรวงธรรมการ
ใช่ดีกระทรวงธรรมการด้วยก็เลย
ค่ะ
มีหลักสูตรเรื่องฟุตบอลเนี่ยฮะอยู่ใน การแข่งขันกรีฑานักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นด้วยนะครับ
กรีฑานี่ไม่รวมฟุตบอลฟุตบอลเขาถือเป็นกีฬาหรือเปล่า
ไม่ครับปีแรก
ปีแรกเขายังไม่แยกกีฬากรีฑา
ปีแรกยังไม่มี ปีแรกมีแค่กรีฑาอย่างเดียวแต่พอปีที่2มาเป็นต้นมาเนี่ยมีฟุตบอลเนี่ยเข้าไปอยู่ในการแข่งขันกรีฑานักเรียนด้วยนะฮะ
อืม อ๋อแต่ว่าแขกเข้าใจว่ากรีฑาเนี่ยเป็นพวกวิ่งอ๋อไม่ใช่
พวกวิ่งอะไรอย่างเงี้ยมา มีเสริมมาด้วยหลังจากนั้นปีที่2เป็นต้นมา
อ๋อนะคะนี่ก็คือถ้าแต่ว่าแขกน่าสนใจว่าวิทยานิพนธ์เล่มนี้แบ่งยุคของประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยตาม
ครับ อืม อืม ใช่
เขาเรียกว่าอะไรยุคของพระมหากษัตริย์ทีนี้มันมีการมองประวัติศาสตร์ฟุตบอลอีกแบบหนึ่งซึ่งเข้าใจว่าในวิทยานิพนธ์เล่มนี้ก็พูดถึงค่อนข้างละเอียดแต่ว่ามีบทความสั้นๆค่ะคุณอาจเรื่องการเมืองเรื่องฟุตบอล
รัชสมัยราชอืม อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
ไทยพรีเมียร์ลีกผลของการเปลี่ยนผ่านจากระบอบเก่าสู่สังคมร่วมสมัย
อืม ครับอืม
คือคุณพิญญพันธ์ก็มองการเมืองเรื่องฟุตบอลมองประวัติศาสตร์ฟุตบอลในประเทศไทย
อืม ครับ อืม
ซึ่งในไทม์ไลน์ชุดเดียวกันคุณอาจก็เปลี่ยนจากการที่ย้ายจุดศูนย์กลางของการแบ่งยุคสมัยของประวัติศาสตร์จากการที่แทนที่จะบอกว่าจากรัชกาลที่ 4ถึงรัชกาลที่6จากรัชกาลที่6ถึงรัชกาลที่8จากสมัยปัจจุบันคือสมัยของรัชกาลที่ 9เนี่ย
อืม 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 ครับเป็นการอนุกรมแบบราชาธิปไตยราชาชาตินิยมมาเป็นแบบใหม่ขึ้นมา
แต่ว่าคุณพิญญาพันธ์เนี่ย
ครับ
ใช้เรื่องอุดมการณ์ว่าระบบฟุตบอลในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นอย่างไร
อืม อืม อาสิทธิราช ฟุตบอลในสมัยประชาธิปไตย
ฟุตบอล หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นอย่างไรแล้วเมื่อเข้าสู่
แปลงการปกครอง
เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเนี่ยกีฬาฟุตบอลนะคะ
ครับ อืม
มีความเปลี่ยนแปลงตามสภาพของการเมืองไทยเช่นหลังการรัฐประหาร
อืม ครับ อืม
การเกิดขึ้นของ ท้องถิ่นนิยมอีกซึ่งจะเกี่ยวพันกับกีฬาฟุตบอล
ครับอืมใช่ อืม
เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้กันค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่
อืม
มันมาก
อืม
คือหัวข้อที่ดิฉันพูดมันแมนขัดกับเสื้อผ้าหน้าผม
ใช่ เสื้อผ้ามา
มาดูของคุณพิญญพันธ์ซึ่งแขกคิดว่ามันเป็นบทความที่น่าสนใจมากเพราะว่าคุณพิญญพันธ์เริ่มต้นอย่างนี้นะคะบอกว่าเราเนี่ยจะคุ้นเคยกับทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเก่าๆอย่างฟุตบอลพระราชทาน
ครับ อืม
King's Cup Queen's Cup
อืมใช่
ฟุตบอลพระราชทานถ้วยกขคง
อืม
ดูเผินๆแล้วการแข่งขันฟุตบอลเป็นการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่ทีนี้ถ้ามาดูเรื่องระยะเวลานะคะ
ครับ อืม อืม
คุณพิญญพันธ์บอกว่ารายการฟุตบอลที่ได้รับการสนับสนุนอย่างสม่ำเสมอและยาวนานที่สุดคือฟุตบอลพระราชทาน
ครับ อืม
ถ้วยกอ
อืม
มีสถิติว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2449 คุณอัดซึ่ง
โอ้โฮ ครับ
สมัยรัชกาลที่
นานมาก
5 นะคะทีมต่างๆที่เข้าร่วมแข่งขันในยุคสมัยนั้นมีต้นสังกัดเป็นสถาบันการศึกษาและหน่วยราชการ
ครับ อืม ครับ
ได้รับการสนับสนุนโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาโดยตลอดโดยสถานะของความเป็นถ้วยพระราชทาน
อืม อืม
อันเนี้ยแขกตัวแขกเองก็ไม่เคยคิดนะว่า
ครับ อืม
ฟุตบอลมันมีความเกี่ยวข้องกับการเมืองแบบนี้คำว่าถ้วยพระราชทานนะคะ
อืม อืม
การแข่งขันรายการนี้ ถูกคณะราษฎรผู้ก่อการปฏิวัติสยาม 2475 งดการแข่งขันคุณอัด
อืม ครับอืม
ปี 2475 ถึงปี 2490 ไม่มีการแข่งขันฟุตบอลถ้วยพระราชทานเลยนะคะ
อืม อืม
แล้วปรากฏว่า ถ้วยพระราชทานเนี่ยกลับมาเตะกันอีกเมื่อไหร่คุณอัดกลับมาในปี 2491 กลับมาทั้งถ้วยกอและถ้วยขอ
อืม ครับ อืม
นี้คุณพิญญพันธ์ก็บอกอีกว่างานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์คือการรวมกลุ่มของอนุรักษ์นิยมในระบอบใหม่
อืม ครับ อืม
บอกว่าการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์เนี่ยของจุฬาธรรมศาสตร์เกิดขึ้นจากการ ความขัดแย้งกันระหว่างนิสิตจุฬากับนักศึกษาธรรมศาสตร์เพราะว่านิสิตจุฬาเนี่ยจะมองฝ่ายนักศึกษาธรรมศาสตร์ว่าเป็นพวกที่เรียนไม่จบนะคะคือตัวเองเนี่ยต้องจบม.8
ครับ อืม
มาไงแล้วเป็นมหาลัยเปิด
อืมสมัยก่อนต้องบอกว่ามหาลัยธรรมศาสตร์เป็นมหาลัยเปิดเป็นตลาดวิชานะฮะ
ค่ะ เขาก็เลยจัดการแข่งขันฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์เพื่อเยียวยาสมานฉันท์นะคะก็เลย
ครับ อืม
เริ่มการแข่งขันในปี 2477 ที่ท้องสนามหลวง
ครับ อืม
จนกระทั่งปี 2521 เนี่ยเริ่มมีการนำรายได้จากการเก็บค่าผ่านประตูเนี่ย
อืม
ใช้ในการสาธารณกุศลแต่ปี
ครับ
2521 ได้นำรายได้ขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
อืม ครับ
นะคะทีนี้ การกลับมาของฟุตบอลถ้วยพระราชทานกลับมาอย่างไรอย่างที่กล่าวไปแล้วว่ากลับมาในปี 2491 ปี
อืม ครับอืม 2,400ครับ
2492 สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเสด็จมาเป็นองค์ประธาน
ครับ อืม
แล้วก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานถ้วยรางวัลการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เป็นปีแรก
อืม ครับอืม อืม
ที่มีการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทาน
ครับ
แล้วก็มีการบันทึกเสียงเพลงพระราชทานคือมหาจุฬาลงกรณ์และก็เพลงยุงทองนะคะ
แต่ตรงนี้นะฮะมีข้อขัดแย้งเล็กน้อยว่ามีบางตำราบอกว่าไม่ใช่ที่ว่าปีนั้นที่มีเพลงมหาจุฬาลงกรณ์กับยุงทองนะฮะจริงๆว่ามีการบันทึกผิดพลาดในประวัติศาสตร์อันนี้แต่ว่าก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะฮะว่าคงต้องหาดูอีกทีว่า
ค่ะ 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 ที่จริงไม่น่าจะหายากนะมันปี 2490 กว่าๆไม่ได้เก่าเท่าไหร่แต่อันนี้คุณอาจรู้ดีฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคี
อืม อืม ใช่ <laughs> ครับ อืม อืม ใช่ครับอืม
หลัง 2500 นี่คุณเตะบอลกับเขาด้วยเหรอเป็นหนึ่งในจตุรมิตร
ใช่แล้วครับเขาบอกว่า อ๋อเปล่าครับ เป็นหนึ่งในจตุรมิตรแต่ว่าเป็น
เอาคุณเป็นปอมปอมเกิร์ลใช่ไหม
ไม่ <laughs> เขาไม่มีปอมปอมมาตอนนั้นยังเป็นยุคแบบหลีดอยู่เป็นแปลอักษรครับเป็นเด็กแปลอักษรอยู่บนสแตนนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
จริงๆเขาบอกว่าเริ่มคนเขียนประวัติศาสตร์นี้ผมทายเอาว่าคุณพิญญพันธ์เนี่ยเป็นเด็กสวนกุหลาบ <laughs> ก็เลยบอกว่า
คุณพิญญาพันธ์เขาเรียนลำปางใช
เอาเรียนลำปางเหรอครับเพราะว่าเขาบอกว่าริเริ่มอาจารย์จากโรงเรียนสวนกุหลาบแต่จริงๆเขาบอกว่าโดยประวัติของจตุรมิตรเนี่ยคือเป็นสวนกุหลาบชักชวนกับอัสสัมชัญ
่ ค่ะ
เริ่มขึ้นมาแล้วก็จะเป็น
อืม ก็คุณเรียนอัสสัมชัญคุณไม่ยอม
ไม่ผมเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็ไปชวนโรงเรียนอีก2โรงเรียนคือเทพศิรินทร์และกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็เลยกลายเป็นฟุตบอลจตุรมิตรในการที่จะแข่งขันอยู่ทุกวันนี้นะฮะแล้วคือโดยการจับคู่เนี่ยก็คือเป็นโรงเรียนหลวง2โรงเรียนสวนกุหลาบกับเทพศิรินทร์และก็โรงเรียนราษฎร์2โรงเรียนอัสสัมชัญกับกรุงเทพคริสเตียนนะครับ
อ่าโอเค ค่ะ ค่ะ ซึ่งนะคะการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคี
อืม
คือเขาบอกว่าทั้ง4โรงเรียนเนี่ย มันมีนัยยะอะไรมันบอกเราว่าทั้ง4โรงเรียนเป็นโรงเรียนชั้นนำของประเทศนะคะโดยเฉพาะโรงเรียนสวนกุหลาบเป็นแหล่งผลิตบุคลากรให้กับชนชั้นสูงอย่างสม่ำเสมอและมีบทบาทในการก่อตั้งฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ครับ ใช่อืม อืม อืม อืม
แล้วในปี 2507 ก็เริ่มมีการอัญเชิญพระเกี้ยวเป็นครั้งแรกในการแข่งขันฟุตบอลประเพณี
ในการแข่งบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ทีนี้ เราจะเห็นการกลับมา
ครับ
ของฟุตบอลแบบหนึ่ง
อืม
พร้อมกับการกลับมาของอุดมการณ์ทางการเมืองอีกแบบหนึ่งหลังจากที่ถูกทำให้หายไปพร้อมกับอุดมการณ์ทางการเมืองอีกแบบหนึ่งงงไหมคะ
ใช่ อืม อืม ครับอืม งงเล็กน้อย
อยู่ประเทศไทยก็ต้องพูดอะไรงงๆแบบนี้ค่ะคุณอา
<laughs> ครับพูดอะไรตามสไตล์แบบไทยๆนะครับ
นะคะเราต้องพูดแบบไทยๆฟุตบอลแบบราชประชาสมาสัยต่อเนื่องสู่ทศวรรษที่
อืม อืม อืม
2510เป็นอย่างไรคุณพิญญพันธ์บอกว่าในขณะเดียวกันฟุตบอลพระราชทานถ้วยคอและงอซึ่งถือกำเนิดขึ้นในปี 2505 แสดงให้เห็นว่า
ครับ อืม อืม อืม
ความนิยมของฟุตบอลเนี่ยมันขยายตัวขึ้นอย่างมากและทีมเหล่านั้นผูกพัน
ครับอืม อืม
อยู่กับ เขาเรียกว่าอะไร ผูกพันกับหน่วยราชการนะคะเช่น
ครับ อืม
มีทีมของตำรวจ
อืม
การท่าเรือ
อืม
ราชประชานุเคราะห์ดับเพลิง
อืม
ราชวิถีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับ เป็นหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจช่วงนั้นนะฮะ
ค่ะขณะที่ฟุตบอลถ้วยใหม่ๆได้แก่ถ้วยพระราชทาน Kings Cup
อืม
ถ้วยพระราชทาน Kings Cup เริ่มต้น
ครับ
2511 Queen's Cup เริ่มต้น 2513 FA Cup เริ่มต้น
13 ครับ
2513 การแข่งขันฟุตบอลเริ่มมีความเป็นกิจลักษณะ เริ่มมีการทำทีมที่เป็นระบบมากขึ้น
อืม ครับ
แต่ส่วนใหญ่เป็นทีมฟุตบอลในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
อืม ครับ
แล้วก็แต่ว่าทีมที่เป็นต่างจังหวัดที่ค่อนข้างสร้างชื่อได้เนี่ยเป็นสโมสรไลออนชลบุรีวิทยาลัยครูมหาสารคาม
อืม ครับอืม อืม
ซึ่งเราจะเห็นว่าการกระจุกตัวของฟุตบอลเนี่ยยังอยู่ใน
ครับ ในกรุงเทพ
กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
ปริมณฑล
ยังไม่ขยายไปสู่
อืม
จังหวัด
ครับ
ที่เป็นท้องถิ่นเท่าไหร่นี้
อืมอืม
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูกันว่าฟุตบอลกับความเป็นท้องถิ่นนะคะ
ครับ
จะผูกพันกันอย่างไรและเริ่มประวัติศาสตร์ของตัวเองอย่างไร
อืม
เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
เวลามีน้อยมากก็จะไปอย่างรวดเร็วเลย
อืม ครับต่อเลยนะครับ
เราจะเห็นว่าการกลับมาของฟุตบอลถ้วยพระราชทานกขคงแล้วก็มีการเกิดขึ้นของKings
ครับ อืม
Cup
Kings Cup Queen's Cup
Queen's Cup ต่อมายังมี Thailand Cup
อืม
Thailand Cup นี่แหละคุณอาจที่ทำให้ฟุตบอลเนี่ยขยายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็วเพราะอะไรเพราะว่าเจ้าภาพของการแข่งขัน
ครับอืม อืม
Thailand Cup คือยักษ์ใหญ่ของสื่อ
ครับ อืมอืม
แห่งประเทศไทย2เจ้าด้วยกันก็คือไทยรัฐกับช่อง7สี
ครับ อืมครับ
โอ้โห นี่คืออิทธิพลของสื่อมวลชนจริงๆ
ใช่
คือสร้างความบันเทิงระดับมวลชนที่ไปทั่วประเทศไทย
อืม อืม ทั่วประเทศไทย
ก็คือหนังสือพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
แล้วก็ช่องทีวีที่มีคนดูมากที่สุด
ครับ
ก็ทำให้ Thailand Cup เนี่ยคุณอาจ
อืม
ทำให้ฟุตบอลกลายมาเป็นความภาคภูมิใจของภูมิภาคเพราะว่าเขาจะมีแชมป์จากภาคต่างๆ
ภูมิใจ อืม
แล้วก็มาชิงแชมป์
อืม
Thailand Cup กันที่กรุงเทพคัดจากท้องถิ่นใช่ไหมคัดมาเหมือนประกวดนางงามเนี่ยค่อยๆคัดเข้ารอบมา
ครับ อืม <laughs> เข้ารอบมาแล้วมาประกวดส่วนกลาง
เพราะฉะนั้นมันก็จะ มันทำให้เกิด Imagine Community แบบหนึ่งนะคุณอาจผ่านกีฬาฟุตบอล
อืม ครับชุมชนจินตกรรมขึ้นมา
แล้วก็ทุกคนก็จะดูผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง7สี
ครับอืม อืม
ต่อมาก็ทั้งช่อง7แล้วก็ไทยรัฐก็ถอนตัวออกจากการเป็นสปอนเซอร์ แล้วก็ยามาฮ่าก็เข้ามาเป็นเจ้าภาพแทน
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนจาก
อืม
Thailand Cup มาเป็นยามาฮ่า Thailand Cup นะคะ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนระบบการแข่งขันโดยเพิ่มตัวแทนอะไรขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เริ่มมีโตโยต้าคัพมีโค้กคัพอะไรขึ้นมาอีกมากมายเลย
อืม
แต่ว่าฟุตบอลกลับค่อยๆแผ่วลง
อืม ครับ
คือช่วงมี Thailand Cup เราจะมีนักฟุตบอลแบบที่เราจะมีดาราฟุตบอลที่เป็นที่รู้จักกันหลายคนใช่ไหมคะตอนนั้นใครๆก็ต้องรู้จักปิยพงษ์ผิวอ่อน
อืม ครับอืม ใช่ใช่ใช่ อืม เดี๋ยวพุ่งผิวอ่อนมารุ่นหลังก็มาซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปรากฏว่า แต่หลังจากยุคซิโก้มาเนี่ยเราแทบจะไม่มีดาราฟุตบอลเลย
ครับ ใช่อืม
แล้วก็ เราก็เคยคุยกันนะคุณอาจว่า
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยพัฒนาลีกฟุตบอลมาเร็วมาก
ใช่ใช่ลีกฟุตบอลมาเร็วมาก
ในขณะที่ของไทยก็แผ่ว แต่ปรากฏว่า
อืม
2-3 ปีนี้เป็นยังไงคะ ใครๆก็พูดถึงบุรีรัมย์อ่ะคุณอาจ
ครับ ใช่
การกลับมาของฟุตบอลแล้วก็การพูดถึงทีมฟุตบอลใหม่ๆซึ่งเราไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน
ครับ อืม อืม
แล้วทำให้เกมกีฬาฟุตบอลเนี่ยกลับมาคึกคักทั้งในด้านการเมืองและธุรกิจอีกรอบหนึ่ง
ครับ อืม แต่พูดถึงในด้านการเมืองและธุรกิจอาจจะมีการแผ่วนะฮะแต่สำหรับผมคิดว่าในท้องด้วยความที่อยู่โรงเรียนชายล้วนท้องถิ่นนิยมหรือว่าท้องถิ่นหรือว่าในโรงเรียนหรือว่าในเนี้ยฟุตบอลเนี่ยไม่มีการแผ่วเลยนะฮะเพราะมันจะมีฟุตบอลที่เขาเรียกว่าฟุตบอลที่พัฒนามาจากฟุตบอลที่ไม่มีกติกาที่แล้วฟุตบอล
ค่ะ ไม่มัน ค่ะ
โต๊ะเล็กหรือฟุตบอลรูหนูที่แบบเตะกันแบบว่า
อ๋ออันนั้นคือเล่นแต่ทีนี้
เล่นอืม
มันแต่ว่ามันมีอันที่เขาเรียกว่าเป็นไทยพรีเมียร์ลีกไงคุณอาจ
ขึ้นมาอันเนี้ยที่ทำให้ ผมคิดว่าคือเด็กที่เตะฟุตบอลเหล่านั้นเนี่ยก็คือใฝ่ฝันเข้ามาแล้วก็ขึ้นมาที่จะมีพัฒนาขึ้นมามีพรีเมียร์ลีกขึ้นมานี้ได้
ค่ะ ค่ะ คือการสร้างไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำให้เกิดคุณพิญญพันธ์เขาบอกว่ามันเป็นการเติบโตของวัฒนธรรมการใช้พื้นที่สาธารณมวลชนเนี่ย
ครับ อืม
ซึ่งที่แหลมคมแล้วก็มีพัฒนาการที่น่าสนใจแล้วก็ไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณอาจมันทำให้ความเป็นมืออาชีพของฟุตบอลชัดเจนขึ้น
ครับ ใช่ อืม อืม ใช่
แล้วการฟอร์มตัวของไทยพรีเมียร์ลีกการฟอร์มตัวของแฟนบอลของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีลักษณะกลุ่มก้อนของมวลชนที่น่าสนใจรวมทั้งการปรับตัวให้เข้ากับการจัดการในเชิงธุรกิจมากขึ้น
อืม อืม เชิงธุรกิจมากมีทีม
ทีมสโมสรกลายเป็นบริษัทที่ต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้
ครับ
แล้วก็มีการออกแบบภาพลักษณ์ออกแบบสัญลักษณ์ออกแบบเสื้อนะคะ
อืม มีเสื้อทีมมีสินค้า souvenir ที่ระลึกทั้งหลายออกมาด้วย
แล้วมันสร้างชุมชนของฟุตบอลไทยในจินตนาการขึ้นมา
ใช่ครับ อืม
แล้วทำให้มีมิติของความเป็นท้องถิ่นนิยมมากขึ้น
อืม
แล้วทำให้เกิดกระแสท้องถิ่นนิยมอย่างทีมของชลบุรี FC นะคะ
ครับใช่
หรือทีมอย่างบางกอกกลาส
ดังมาก อืม
กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง
ครับอืม
แต่ที่แขกสนใจก็คือนี่ค่ะ
อืม
ทีมของคุณเนวิน
ใช่
หนังสือเล่มนี้ดีมาก
ขนาดผมไม่ได้สนใจฟุตบอล <laughs> ผมยังรู้จัก
หนังสือเล่มนี้ดีมาก นะคะเป็น
ของ TCDC
นิตยสารส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ผลักดันเศรษฐกิจไทยของ
อืม
TCDC นะคะ
ครับเป็นแจกฟรีด้วยนะฮะเป็นนิสสันที่ดีมาก
เล่มนี้ก็พูดถึง
ฟุตบอล
กีฬาฟุตบอลแล้วก็ไปสัมภาษณ์ของการสร้างทีมฟุตบอลของคุณเนวิน
อืม
คุณเนวินบอกอย่างนี้บอกว่าผมทำฟุตบอลผมทำสองอย่าง อย่างหนึ่งคือผมทำทีมฟุตบอล อย่างที่สองผมสร้างศรัทธาให้แฟนคลับ
ครับ
แล้วคุณเนวินบอกว่าวิธีสร้างศรัทธาก็คือว่าไม่เอาเปรียบ จะเห็นว่าบุรีรัมย์ใช้เวลา 2 ปีกว่าเกือบ 3 ปี ผมมีแฟนบอลมากที่สุดในสโมสรในไทยลีก
อืม
อย่างเช่นแมตช์หนึ่งในเวลาเราเล่นในบ้านเฉลี่ยต้องมี 15,000 คน
ครับ
ถ้าไปแข่งนอกบ้านอย่างเช่นไปแข่งกับเมืองทองยูไนเต็ดที่ศุภชลาศัยแฟนบุรีรัมย์ก็เยอะกว่าทั้งที่เราไปจากบุรีรัมย์
อืม อืม
เรามีแฟนบอลไปสัก 3,000 คนอย่างในสนาม ที่มีแฟนบุรีรัมย์ 15,000 ถึง 16,000 คน
อืม
แค่เอาเสื้อ แค่ขายเสื้อผมขายมากที่สุดคือปีละ
ใช่
180,000 ตัว
โอ้
ผมมีรายได้จากการขายของที่ระลึกเกือบ 70 ล้านบาท
ใช่ ครับ
ผมเก็บค่าผ่านประตูได้ประมาณ 30 กว่าล้านบาท
อืม
ปีที่แล้วเฉพาะค่าบัตรผ่านประตูกับค่าของที่ระลึกผมได้ประมาณ
อืม
100 ล้านบาทได้สปอนเซอร์อีก100
อืม
ล้านบาท
ครับ
ได้รางวัลจากการแข่งขันอีกเกือบ 20 ล้านบาท
อืม
ปีที่แล้วนะคะ ทีมของบุรีรัมย์ได้มีรายได้ราว 200 ล้านบาท มีคนบอกว่าผมขายได้เยอะขนาดนี้ทำไมไม่ขึ้นราคาเสื้อจาก 400 เป็น 1,000 เราบอกว่าเราต้องการรักษาความรู้สึกของแฟนบอล
ครับ อืม
เพราะว่า 200 บาทของแฟนบอลเอามาซื้อบัตรดูบอลเราได้อีก 2 แมตช์
ครับอืม
นะคะแล้วบอกว่าตอนตั้งสโมสรเราบอกว่านี่คือความทะเยอทะยานของคุณเนวินนะคะ
อืม
อีก 5 ปีเราจะต้องเป็นแชมป์ประเทศไทย
อืม
เราจะต้องติดท็อป 10 เอเชียนั่นเป็นเป้าหมาย
น่าสนใจมากในกรณีที่เป็น
แขกมานั่ง
role model ของ business ในการที่แบบจะขายของที่ระลึกแล้วก็เป็นธุรกิจได้ขนาดนี้
แขกไม่สนใจธุรกิจเท่ากับจำนวนคน
<laughs> อืม
ถ้าคุณเนวินขายเสื้อได้
ครับ
180,000 ตัว
อืม
ถ้าคุณเนวินสามารถสร้างฐานของแฟนบอลของบุรีรัมย์ได้
อืม
เรื่อยๆมากขึ้น
มากขึ้น
อยากให้นึกถึงกรณีของอิตาลี
ใช่
นี่คือการ
<laughs> อืม
สร้างวัฒนธรรมมวลชนแล้วก็สร้างเขาเรียกว่าอะไรคะความเป็นประชานิยมอีกแบบหนึ่งผ่านเกมกีฬาฟุตบอล
ครับ อืม อืม
และที่แขกประทับใจคำสัมภาษณ์ของคุณเนวินที่ เขาตั้งไว้กับเป้าหมายของบุรีรัมย์นะคะเขาบอกว่าระบบเศรษฐกิจของบุรีรัมย์จะขับเคลื่อนทุกอย่างด้วยฟุตบอล
ครับ
ถึงจุดนั้นมันไม่ใช่แค่ฟุตบอล มันเป็นเรื่องของชีวิต ชีวิตที่มีเงินในกระเป๋าและมีดัชนีชี้วัดในเรื่องของความสุข
อืม
บุรีรัมย์จะเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีดัชนีชี้วัดความสุขของประชากรในจังหวัดที่สูงที่สุดในประเทศ
อืม อืม
เราจะเห็นว่า ฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่แค่กีฬาแล้วคุณอัด
ครับ
จากเดิมที่เป็นกีฬา
อืม
ที่ได้รับการสนับสนุนโดย ชนชั้นนำนะคะมาสู่การเป็น
ครับ
กีฬา
อืม
ที่เป็นธุรกิจด้วยเป็นกีฬาที่สร้างความเป็นท้องถิ่นนิยมเป็นกีฬาที่สร้างชุมชนในจินตนาการของความเป็นชาติขึ้นมาผ่านถ้วยที่เรียกว่า
ครับอืม ครับ อืม อืม อืม
Thailand Cup จนมาถึงการเป็นธุรกิจล้วนๆสโมสรเปรียบได้กับบริษัทในยุคของไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ อืม ครับ
แล้วในยุคของจังหวัดที่เราแทบจะไม่รู้จักเลยว่าบุรีรัมย์อยู่ที่ไหนในประเทศ
อื ม อืม ครับอืม
ต่อไปนี้บุรีรัมย์อาจจะกลายเป็น
สร้างภาพลักษณ์ได้มาก
แลนด์มาร์คของประเทศไทยนะคะในฐานะที่เป็นจังหวัดที่มีลีกของฟุตบอลที่โด่งดังที่สุด
ครับ อืม ครับ อืม
คุณผู้ชมคะฟุตบอลคงไม่ใช่แค่เกมสนุกๆที่เราดูกันในสนามแล้ว ต่อไปเราคงจะได้ดูกีฬาฟุตบอลด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป วันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ